หญิงญาโผล่คอมเมนต์เวียร์ ศุกลวัฒน์หลังประกาศเตรียมเป็นคุณพ่อ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเมื่อวิกกี้ภรรยาของเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ฤกษ์ดีประกาศตั้งท้องในวันแม่แห่งชาติ ในขณะที่คุณพ่อป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้โพสต์เช่นกันว่า คงอีกสักพักกว่าจะได้ไปเที่ยวแบบนี้กันอีก เข้าโหมดพ่อแม่กันแล้วนะคุณ แต่ป๊าบอกเลยว่าต่อให้ใกล้คลอดป๊าก็จะพาไปเดินป่าลงทะเลปีนเขา ได้เหรอ ได้ดิ อยู่ที่ใจกำลังใจและสุขภาพ แต่ถามหมอก่อนก็ดีนะ เราจะดูแลกันนะที่รัก ขอบคุณทุกๆคำยินดีจากคนที่รักพวกเรานะครับ เราซาบซึ้งใจมากๆ รุ่นพี่มีอะไรแนะนำมือใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดหญิงญาผู้ที่เคยถูกลือว่าเป็นลูกสาวของเวียในอดีต ก็ได้โผล่มาคอมเมนต์กลาง IG หลังเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศข่าวดีเตรียมเป็นคุณพ่อ โดยหญิงญาก็ได้คอมเมนต์แสดงความยินดีว่า ยินดีด้วยนะคะ นั่นเองค่ะ ทางทีมงานเองก็ขอแสดงความยินดีกับเวียและวิกกี้เช่นกันนะคะ